สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับที่เต็นบฏิบัติออตโต้นะครับวันนี้เซลโยจะมารีวิวนะครับโตยโยต้อาอัลติสนะครับผม1.6ตัว G ปี16นะครับตัวนี้เป็นรถสวยๆส,สำหรับผู้บริหารเลยนะครับนี่นะครับตัวนี้ เป็นโคโรา่าอาร์ติสนะครับสวยๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวเซลโยจะพาไปชมรถนะครับก่อนชมรถนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับเริ่มต้นที่เป็นไฟ LED สวยๆเลยนะครับประดังหน้าโครเมียมสวยงามมากนะครับคันนี้แม็กอลอยเหมือนเดิมเลยนะครับสวยๆส,ยสีนี่เลี่ยมเลยนะครับคันนี้ คอลอาแอรตินะครับผม1.6ตัว G นะครับปฏิพัทออโต้เรามีมาเสนอให้นะครับสวยๆเลยนะครับโปรโมชั่นดีๆเยอะนะครับโปรโมชันดีๆเยอะเลยนี่ข้างในนะครับนี่เบาะหนังสวยงามนะครับสีครีมนะครับคอนโซลสวยงามนี่ปึ๊บนี่ครับคอนโซลด้านหน้านะครับแอร์นะครับวิทยุตัวนี้สมสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ เกียออโต้นี่ด้านหน้าคนขับนะครับออกกว้างกวางเลยนะครับตัวนี้ไม้แปดหมื่นเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับส,สวยๆเลยนะครับปฏิพัทธ์ออโต้เราแนะนำเลยโตโยต้าอ t i s ติสปี2016นนะครับปฏิพัทธ์ออโต้เราขายที่ที่ ซีซเจ็ห่น0บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจทักเข้ามาคุยกันได้เลย